สวัสดีครับท่านผู้ชมและท่านผู้ฟังทุกท่านครับ วิธีการลงทะเบียนโครงการม33เรารักกัน สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 มาทำความเข้าใจ ลงทะเบียนเพียงครั้งเดียว ผ่านแบบฉลุย พบกันอีกเช่นเคยนะครับกับช่อง YouTube HR Channel ช่องที่ให้ข่าวสารความรู้สาระดีๆที่เป็นประโยชน์ และทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน เปิดเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com เข้าไปทำการลงทะเบียนได้แล้ววันนี้ วันแรก เพียงแค่ทำตาม ขั้นตอนเพียงแค่ 7 ขั้นตอน ง่ายๆ ทำการลงทะเบียนรอบเดียว ผ่านฉลุย มาดูวิธีการลงทะเบียนรับเงิน 4,000 บาท สำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 โครงการม33เรารักกัน สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติม มารับชมต่อได้ภายในคลิปกันได้เลยนะครับ ก่อนรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม เพื่อเป็นกำลังใจ ในการจัดทำข่าวสารคลิปในครั้งต่อๆไป อย่างไรนะครับ ช่วยกดติดตามตัวหนังสือสีแดงที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม มารับชมรายละเอียดเพิ่มเติมกันต่อได้เลยนะครับ สำหรับรายละเอียดเพิ่มเติมม33เรารักกัน มาตรการเยียวยาโควิดสำหรับผู้ประกันตนที่อยู่ในระบบประกันสังคม มาตรา 33 ซึ่งจะได้รับการโอนเงินจำนวน 4,000 บาท ผ่านเป๋าตัง G-Wallet แบ่งจ่ายทุกวันจันทร์สัปดาห์ละ 1,000 บาท เริ่มโอนเงินเข้าเป๋าตัง G-Wallet เริ่มใช้จ่ายสัปดาห์แรกวันจันทร์ที่ 22 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป และวันนี้ผู้ประกันตนมาตรา 33 เริ่มเข้าไปลงทะเบียนได้แล้ว มาทำความเข้าใจ วิธีการลงทะเบียนแบบง่ายๆเพียงแค่ 7 ขั้นตอน ผ่านฉลุย รอรับฟังผลตรวจสอบสถานะ วันที่ 15 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป สำหรับวิธีการลงทะเบียนแบบเข้าใจง่ายๆทำได้ 7 ขั้นตอนดังต่อไปนี้ ขั้นตอนที่ 1 เข้าไปที่ Google พิมพ์คำว่า www.m33raorakkan.com หรือ www.m33raorakkan.com ย้ำนะครับไม่มีจุด ตรงข้างหลังมอม้ากันนะครับ เมื่อเข้าไป ยังจะไม่เจอหน้าต่างการลงทะเบียน แต่จะเจอหน้าต่างทั่วไป สังเกตนะครับข้างล่าง www.
www.m33เรารักกัน .com แปลหน้านี้ให้ดับเบิลคลิกตัวหนังสือที่มีภาษาอังกฤษนำหน้าม33เรารักกัน .com มีเครื่องหมายคำถามด้านหลัง ตามตัวอย่างที่ขีดเส้นใต้สีแดงกันนะครับ ขั้นตอนที่ 2 เมื่อดับเบิลคลิกเข้าไปแล้ว จะเข้ามาที่หน้าต่างการลงทะเบียน มีพื้นที่สีฟ้าเข้ม มีสัญลักษณ์ม33เรารักกัน ให้ดับเบิลคลิก ลงทะเบียนที่ประชาชนลงทะเบียนใหม่ พื้นที่สีแดงเห็นชัดเจน มาถึงขั้นตอนที่ 3 เข้าสู่หน้าต่างหลักเกณฑ์เงื่อนไข และความยินยอมสำหรับผู้ประกันตน ที่เข้าร่วมโครงการม33เรารักกัน จะสังเกตข้อที่ 1 สาระสำคัญของโครงการม33เรารักกัน วงเล็บโครงการ ข้อ 1.1 ช่วงระยะเวลาดำเนินการโครงการ คือตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 ข้อที่ 1.2 การได้รับสิทธิ์ตามโครงการ ต้องเป็นบุคคลที่มีคุณสมบัติดังต่อไปนี้ ข้อที่ 1 มีสัญชาติไทย ข้อที่ 2 เป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 โดยมีข้อมูลในระบบประกันสังคมณวันที่คณะรัฐมนตรี มีมติเห็นชอบโครงการม33เรารักกัน 15 กุมภาพันธ์ 2564 หรือเคยเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 เมื่อวันที่ 19 มกราคม 2564 วันที่ถูกตัดสิทธิ์จากโครงการเราชนะ ข้อที่ 3 ไม่เป็นผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือบัตรคนจน และไม่ได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ ข้อที่ 4 ไม่มีเงินฝากในสถาบันการเงิน รวมกันทุกบัญชีเกิน 500,000 บาท ณ วันที่ 31 ธันวาคม 2563 ในลักษณะดังต่อไปนี้ เงินฝากได้แก่ เงินฝากกระแสรายวัน เงินฝากออมทรัพย์ เงินฝากประจำ บัตรเงินฝาก ใบรับฝากเงิน และผลิตภัณฑ์เงินฝากอื่นใด ที่มีลักษณะทำนองเดียวกัน คำนวณจากบัญชีเงินฝากในธนาคารพาณิชย์ทุกแห่ง ธนาคารออมสิน ธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตร ธนาคารธนาคารสงเคราะห์ และธนาคารอิสลามแห่งประเทศไทย ไม่รวมคำนวณเงินฝากในบัญชีร่วม บัญชีเพื่อ และสลากออมทรัพย์ ไม่รวมคำนวณเงินฝากในรูปสกุลเงินตราต่างประเทศ ข้อที่ 5 ผู้ประกันตนมาตรา 33 มีคุณสมบัติตามเงื่อนไขที่กำหนด ลงทะเบียนเข้าร่วมโครงการ ผ่านเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com ได้ตั้งแต่วันที่ 21 กุมภาพันธ์ 2564 จนถึงวันที่ 7 มีนาคม 2564 และอ่านรายละเอียดให้เข้าใจทั้งหมด ตั้งแต่ข้อ 1 จนถึงข้อ 3.8 ขั้นตอนที่ 4 หากทำความเข้าใจรายละเอียดทั้งหมดแล้ว ทำการคลิกที่ช่องสี่เหลี่ยม จะมีเครื่องหมายถูกตรงช่องสี่เหลี่ยม และกดยืนยันพื้นสีฟ้ามีตัวหนังสือสีเขียว เข้าสู่ขั้นตอนที่ 5 เข้าสู่หน้าต่างลงทะเบียนโครงการ กรุณากรอกข้อมูลของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน เพื่อใช้ในการลงทะเบียน จะเห็นคำนำหน้าให้เลือกนาย นาง นางสาว อื่นๆ ต่อมาระบุชื่อภาษาไทย มีตัวหนังสือสีแดงด้านบน ไม่ต้องระบุคำนำหน้าชื่อ เช่น นาย นาง นางสาว และมีตัวหนังสือสีแดงให้เห็น ตัวหนังสือสีแดงด้านล่าง ช่องสี่เหลี่ยม กรุณากรอกข้อมูลตัวอักษรภาษาไทยเท่านั้น ชื่อกลาง กรอกข้อมูลก็ได้ ไม่กรอกก็ได้ไม่จำเป็น ต่อมาระบุนามสกุล ระบุบัตรประจำตัวประชาชน ต่อมาให้กรอกข้อมูลหลังบัตรประจำตัวประชาชน ด้านบนสังเกตมีตัวหนังสือสีแดงเตือน โปรดกรอก2หลักแรกเป็นอักขระตัวอักษรภาษาอังกฤษ และ 10 หลักหลังเป็นตัวเลข ไม่จำเป็นต้องใส่เครื่องหมายขีด ต่อมานะครับ ให้กรอกวันเดือนปีเกิด ที่ปรากฏในบัตรประจำตัวประชาชน สังเกต แยกเป็น มีวันทับเดือนทับปีเกิด มีเฉพาะเดือน และปีเกิด มีเฉพาะปีเกิด ให้เลือกอย่างใดอย่างหนึ่งสำหรับผู้ที่มีครบถ้วนทั้งวัน เดือน ปีเกิด ก็ให้เลือกส่วนมาก ช่องหน้าต่างนี้จะเลือกให้อัตโนมัติ ที่มีสำหรับวันเดือนปีเกิด แต่หากผู้ประกันตนมีเฉพาะเดือนและปีเกิดเท่านั้น ก็เลือกช่องตรงกลาง หรือวงกลมที่2และหากผู้ประกันตนมีเฉพาะปีเกิด ก็เลือกช่องวงกลมสุดท้าย หรือวงกลม ขวามือสุดท้าย ต่อมาให้ระบุวันเดือนปีเกิด เลือกช่องจังหวัด ที่พักอาศัยปัจจุบัน ให้เลือกจังหวัดที่อยู่ในปัจจุบันนะครับ ต่อมานะครับกรอกเบอร์โทรศัพท์มือถือ เพื่อติดต่อได้ที่สำคัญต้องเป็นเบอร์โทรศัพท์มือถือของผู้ที่ลงสมัคร หรือลงทะเบียนเองเท่านั้นนะครับ หากเป็นเบอร์มือถือของบุคคลอื่น จะต้องให้เจ้าของเบอร์นั้นๆนั่งอยู่ด้วยสำหรับการลงทะเบียน ซึ่งจะมีตัวหนังสือสีแดงเพื่อการติดต่อและยืนยัน OTP จำกัดการลงทะเบียน 1 เบอร์ต่อ 1 คนเท่านั้น ย้ำนะครับ จำกัดการลงทะเบียน 1 เบอร์ต่อ 1 คนเท่านั้น หากท่านมี G-Wallet โครงการชิมช็อปใช้ สามารถระบุเบอร์เดิมเพื่อความสะดวก ในการยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง สุดท้ายนะครับ ระบุอีเมล ใส่ก็ได้ไม่ใส่ก็ได้ไม่จำเป็นกันนะครับ หากมีอีเมลให้ระบุเพียงแค่ 1 อีเมลเท่านั้น จะมีตัวหนังสือสีแดง หากท่านเป็นผู้สมัคร หรือมีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ หรือได้รับสิทธิ์โครงการเราชนะ ท่านจะไม่ได้รับสิทธิ์ในการเข้าร่วมโครงการม33เรารักกัน หลังจากนั้นนะครับให้ตรวจสอบข้อมูลถูกต้องหรือทบทวนข้อมูลอีกครั้งให้ละเอียด ชื่อสกุล เบอร์โทรศัพท์ หมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน หมายเลขหลังบัตรประจำตัวประชาชน หากถูกต้อง กดลงทะเบียน พื้นที่สีฟ้าตัวหนังสือสีขาว มุมซ้าย หากกดลงทะเบียนแล้ว ข้อมูลอาจจะกลับไปที่ด้านบน เพื่อตรวจสอบอีกรอบ เลื่อนลงมาทำการดับเบิลคลิกกดลงทะเบียน แต่หากข้อมูลไม่ตรงไม่ถูกต้องจะมีการเตือนตรงช่องที่มีข้อมูลไม่ถูกต้องเป็นตัวหนังสือสีแดงเป็นต้นนะครับ มาถึงขั้นตอนที่ 6 เมื่อคลิกตกลงลงทะเบียนแล้ว จะมีหน้าต่างกรุณากรอกหมายเลข OTP ที่ส่งไปยังหมายเลขมือถือเบอร์โทรศัพท์ที่ทำการลงทะเบียน จึงเป็นสาเหตุที่ผู้ประกันตนใช้เบอร์มือถือคนอื่นทำการลงทะเบียน เพื่อจะต้องนำรหัส OTP ที่ส่งเข้ามือถือเป็นรหัสอ้างอิง นำมากรอก ใส่ช่องสี่เหลี่ยม ซึ่งต้องรอประมาณ 2-3 นาทีไม่เกิน และเมื่อได้รับข้อความส่งเข้าเบอร์มือถือแล้ว ตามตัวอย่างตามรูป ให้นำตัวเลขรหัส OTP ตัวเลข 6 หลักหรือ 6 ตัว ที่ส่งเข้ามือถือของท่านนำมากรอกตัวเลข ตรวจสอบตัวเลข 6 ตัวให้ครบให้ถูกต้อง ให้ใช้ตัวเลข 6 หลักเท่านั้น ไม่ใช่ใช้หมายเลขรหัสอ้างอิง ที่มีตัวเลขปนกับภาษาอังกฤษ กรอกในช่องสี่เหลี่ยม เน้นให้ใช้ตัวเลข 6 หลัก 6 ตัว ที่เป็นตัวเลขที่ไม่มีภาษาอังกฤษปนอยู่นะครับ บางคนใช้รหัสตัวเลขอ้างอิง มากรอกตรงช่องสี่เหลี่ยมไม่ถูกต้องนะครับ ตรวจสอบตัวเลข 6 หลักอีกครั้ง และทำการกดยืนยัน OTP ขั้นตอนที่ 7 ขั้นตอนสุดท้าย เมื่อกดยืนยัน OTP แล้ว จะมีหน้าต่างมีวงกลม มีเครื่องหมายถูกสีเขียวในวงกลม ลงทะเบียนสำเร็จ หมายถึงลงทะเบียนสำเร็จแค่นั้นนะครับ ไม่ได้หมายถึงจะได้รับเงิน 4,000 เลยนะครับ เพราะว่าจะต้องมีการตรวจสอบ คัดกรองข้อมูล จากข้อมูลที่สำนักงานประกันสังคม ได้ทำการส่งให้กับทางกระทรวงการคลังตรวจสอบข้อมูล สถานะเป็นผู้ประกันตนมาตรา 33 ณ วันที่ 19 มกราคม 2564 ประกอบกับทางกระทรวงการคลังจะต้องตรวจสอบบัญชีธนาคารทุกบัญชี ธนาคารไม่มีเงินฝากเกิน 500,000 บาท ซึ่งทางกระทรวงการคลังจะมีการตรวจสอบข้อมูลคัดกรอง ระหว่างวันที่ 8 มีนาคม จนถึงวันที่ 14 มีนาคม 2564 และให้เริ่มมีการตรวจสอบสถานะ ตรวจเช็คสถานะผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์ และไม่ได้รับสิทธิ์ ระหว่างวันที่ 15 มีนาคม 2564 เป็นต้นไป ผ่านเว็บไซต์ www.m33raorakkan.com เช่นกัน ซึ่งจะมีปุ่มตรวจสอบสิทธิ์กันนะครับสำหรับผู้ประกันตนที่ได้รับสิทธิ์ ได้รับเงิน 4,000 บาทจากโครงการม33เรารักกัน หากเข้าไปตรวจเช็คตรวจสอบสถานะ หลังวันที่ 15 มกราคม 2564 เป็นต้นไป ขอให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ที่ได้รับสิทธิ์ ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังเวอร์ชัน10.32 ขึ้นไป ยืนยันตัวตนผ่านแอปเป๋าตัง เข้าไปดูคลิปย้อนหลัง วิธีการยืนยันตัวตน ดาวน์โหลดแอปเป๋าตังย้อนหลัง ได้ทางช่อง YouTube HR Channel กันได้นะครับ ซึ่งสำหรับผู้ประกันตนมาตรา 33 ได้รับการโอนเงิน เข้าเป๋าตัง ผ่าน G-Wallet ผ่านเมนูม33เรารักกันจำนวน 4 ครั้ง สัปดาห์ละ 1 ครั้งทุกๆวันจันทร์ ครั้งที่ 1 วันจันทร์ที่ 22 มีนาคม 2564 จำนวน 1,000 บาท วันจันทร์ครั้งที่ 2 วันที่ 29 มีนาคม อีกจำนวน 1,000 บาท วันจันทร์ครั้งที่ 3 วันที่ 5 เมษายน 2564 อีกจำนวน 1,000 บาท และวันจันทร์สุดท้ายครั้งที่ 4 อีกจำนวน 1,000 บาท ครบ 4 ครั้งจำนวน 4,000 บาท ตลอดระยะเวลาโครงการม33เรารักกัน ถึงวันที่ 31 พฤษภาคม 2564 สามารถสะสมวงเงินได้ขอให้ผู้ประกันตนมาตรา 33 ทุกคน โชคดีกันทุกคนเลยนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม หากมีข่าวที่เกี่ยวข้องอัปเดต ทางช่อง YouTube HR Channel จะมาทำการอัปเดตให้ฟังอีกรอบ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ต่อท่านผู้ชมต่อท่านผู้ฟัง ขอให้ติดตามข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ทางช่อง YouTube HR Channel กันอย่างต่อเนื่องกันด้วยนะครับ อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวหนังสือสีแดง ที่มีคำว่าติดตามมุมขวาล่างให้ด้วยนะครับ ซึ่งหากท่านกดติดตามตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่าง ท่านสามารถรับชมข่าวสาร ความเคลื่อนไหว ที่ทันต่อสถานการณ์ปัจจุบัน ของท่านทางช่อง YouTube HR Channel ได้ก่อนใคร อย่าลืมนะครับ กดติดตามตัวอักษร หรือตัวหนังสือสีแดง มุมขวาล่างที่เขียนคำว่าติดตามด้วยนะครับ และหากชื่นชอบคลิปนี้ กดไลค์กดแชร์ ส่งต่อให้กับเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ของท่านได้เลยเช่นกัน ขอบคุณมากๆเลยนะครับสำหรับการติดตามรับชม